พร้อมยังครับพี่อ้อม
ครับ
พร้อมยังครับ
กางเกงขาเท่ากันเนี่ยนะ
เข้าแล้วฮะ
มันควรจะประมาณนี้ป่ะ
นี่แหละพี่
หรือมันต้องสูงกว่านี้หน่อย
ประมาณน้ำแค่ตะตุ่มพอ
เฮ้ยอีอาร์ตอย่าเพิ่งดิวะไป
<laughs> เฮ้ย เราสวัสดีคุณผู้ชมสักครั้งนึงไหมครับพี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีพี่อ้อมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนครับพี่อ้อมครับ
วันนี้ก็จะไปเช็คอินกันไหม ไปเพราะว่าเชียงใหม่นะคะเป็นจังหวัดที่วัดเยอะมาก แทบจะเขาเรียกว่าช่วงเว้นช่วงช่วงเว้นช่วงอ่ะ
โอ้มันคืออย่างที่พี่อ้อมบอกในที่โรงแรมบอกว่าบางคนที่เขาไปถ่ายเอ้ยไม่ให้ไปถ่ายไปไหว้พระเก้าวัดกัน
มีค่ะคือเชียงใหม่วัดเยอะพี่อาร์ตวัดเยอะจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่วัดเยอะอะค่ะ
ฮะ ครับผม
แล้วเชียงใหม่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะเห็นวัดแบบพี่จะอาร์ตหันหลังดิครับ
ก็วัดแล้วล่ะ
วัดนะครับ
วัดสำเภา
วัดสำเภาคือตรงเนี้ยไม่รู้กี่วัดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปนู่นนี่นั่นกันให้พอเห็นว่าเฮ้ยเชียงใหม่มีวัดอะไรบ้างเราจะยกเป็นตัวอย่างพอสังเขป
แต่เวลาผมมาเชียงใหม่เสน่ห์อย่างหนึ่งคือรถแดง
รถแดง
ตุ๊กตุ๊ก
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์
นี่ไงกลัวที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวเรา หาที่เช่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่า
แต่ปัญหาคือมอเตอร์ไซค์เราไม่มีเราเช่าใช่ไหมคะ
เช่าเลยพี่ ร้านนี้เลยฮะ
ร้านสหมิตรมา
สหมิตร
ร้านนี้เขาเปรี้ยว
พี่อ้อมชอบทางด้านแนวไหนครับทางแนวจ่ายตลาดหรือว่ารักสวยรักงาม
เอาน่ารักกุ๊กกิ๊กคิคุ
ถ้าน่ารักนี่ผมเล็งคันนี้ไปแล้วฮะ
ข้าไหน
นี่
เฮ้ย อาร์ต
<laughs> หวาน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 
มาดูนี่ดิ
ฮะ
ป้ายทะเบียนว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอาร์
คิตตี้
ตเปลี่ยนใจไหม
750ด้วย
หวยออกไม่กลัวกลัวคิตตี้ว่ะ
<laughs> ฮัลโหลคิตตี้
โอเคแล้วเราไปเลยปะ
ได้เลยครับ
นี่ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะพาพี่อาร์ตมานี่นะครับวัดพันเตานะครับแต่วันนี้เราพามาวัดเจดีย์หลวงก่อนนะครับ
เดินไปก่อนเลยนะฮะ
เดินไปก่อนเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับชีวิตปลอดภัยขอบคุณครับพี่อาร์ตครับ เฮ้ยถ้าอาร์ตทำแบบนี้พี่จะไม่ขึ้นมาตั้งแต่แรกอะ คิตตี้
โอ้โหเรียกซะไม่ได้เข้ากับตัวเลย
คิตตี้ก็ทะเบียนรถอาร์ตเป็นคิตตี้
ครับ ได้เลยครับพี่อ้อม
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะวัดเจดีย์หลวงนะคะเป็นวัดที่
ครับ
เรียกได้ว่ามีพระเจดีย์นะคะที่ประดิษฐานอยู่ตรงนั้นนะคะพี่อาร์ตเก่าแก่ที่สุดเลยและใหญ่ด้วยค่ะ
หูเก่ามากอ่ะ
ใหญ่มากด้วยนะคะพี่อาร์ตดูนะคะ และตรงนั้นเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นด้วยอะค่ะ
โอ
จำหลวงปู่มั่นได้ใช่ไหมตั้งแต่เราแรกๆเลยเราจะได้ยินชื่อท่านบ่อยๆใช่ไหมคะพี่อาร์ตเริ่มคุ้นหูแล้วนะ
้ ได้ครับ ครับผม
นี่พระแก้วหยกเชียงใหม่ค่ะพี่อาร์ต พระพุทธเฉลิมสิริราช
โอ้ยห้ามขึ้นเนาะ
เขาสักการะอยู่ข้างล่างนะคะแต่ใหญ่ไหมล่ะพี่อาร์ตมาดูดิ
ครับ
ใหญ่ไหมตรงนั้นนะคะที่จะเป็นหอธรรมและพิพิธภัณฑ์วัดเจดีย์หลวงเข้าไปก็จะเป็นเรื่องของ มีประวัติต่างๆนะคะแล้วก็จะไปเห็น เรื่องของหลวงปู่มั่นเป็นแบบอยู่บางส่วน นี่ พี่อาร์ตเดี๋ยวเราเข้าไปใน
บรส
โบสถ์กันนะคะ
ครับ โอ้โหโบสถ์อลังการมากอะ
พี่อาร์ตช่วยถอดแว่นแล้วดูโอ้โห
โบสถ์กรุงเทพ สูงแล้วนะครับพอมันไม่สูงกว่าเดิมอีกแล้วมันยิ่งทำให้อากาศเย็นอ่ะ
ค่ะ โปร่ง
ใช่
เนอะพี่เป็นไงงามไหมครับเราใช้คำว่างามไหมครับ
งามเลยฮะ
เหลืองอลามเลยนะใช่ไหมคะก็ ยังไงเวลาเราเห็น พระประธานก็คือพระพุทธองค์ใช่ไหมคะซ้ายขวาก็จะต้องมี พระอัครสาวกอยู่ในทุกที่อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าในแต่ละที่จะแตกต่างกันที่ศิลปะ
ครับ
และที่เราเห็นจะเป็นพระยืนใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติเราจะเห็นเป็นพระคล้ายๆเป็นพระปาง มารวิชัยที่นั่งใช่ไหมคะเริ่มคุ้นตานะพี่อาร์ตก็จะคุ้นขึ้น แล้วก็จะประดับตุงหรืออะไรที่เป็นลักษณะของชาวล้านนาของชาวเหนือนะคะ สวยไหม <coughs> ไม่ค่อยได้เข้ามาสังเกตใช่ไหมคะ
ไม่เคยมาวัดที่เชียงใหม่มาก็ เอาตรงๆโทษขอโทษนะพี่อ้อม warm up อะ
ไม่เป็นไรมันก็เป็นวิถีของช่วงเวลาหนึ่งของคนในจริตหนึ่งมันก็ไม่ถือว่าอะไรคือความผิดหรือความถูกนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่า
ครับ
เราอยากได้ลองเข้ามาแล้วเราเปลี่ยนดูก็ไม่ได้เสียนะพี่อ้อมว่าแล้วพอเข้ามาแล้วเห็นแล้วเป็นยังไงครับ
เราก็ สบายๆนะสงบจิตสงบอารมณ์ตัวเองมั่งก็ได้
จริงคือถ้าเราให้เวลากับตัวเองอะ ไงเรากรอกอยู่นะว่าเราศาสนาพุทธน่ะ เรากรอกว่าเราศาสนาพุทธแต่เราอาจจะไม่เคยทำตัวเป็นคนพุทธสักเท่าไหร่แต่น้อยที่สุดเราไม่ผิดศีลค่ะก็โอเคสบายนะสวยเป็นไง
แต่เดี๋ยวเขาจะมีงานวันนี้ใช่ไหมพี่อ้อม
วันที่เรามาถ่ายทำกันวันนี้คือเดี๋ยวเขาจะมีงานฉลองพัดยศของท่านเจ้าอาวาสถ้าพี่อ้อมจะไม่ผิดนะคะ
ครับ
แค่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไงครับถ้ามีโอกาส
คือถ้ามีโอกาส <coughs> ผมว่าสักครั้งหนึ่งมาที่วัดนี้นะฮะแล้วคุณจะรู้ว่า ศิลปะล้านนา งามใช้คำว่างามอย่างที่พี่อ้อมว่า งามแล้วแบบ ถ้าในกรุงเทพไม่ค่อยไม่มีเลยแหละ
คนละเขาเรียกคนละแบบ คนละสไตล์
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปวัดอื่นต่อ
ได้ฮะ
แล้วพี่อาร์ตก็จะเห็นความเป็นล้านนาไปอีก
อ๋อมีแบบ
ก็เราอยู่ในเราดินแดนเขาเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นอีกพร้อมไหมครับ
ไป ได้เลยครับพี่อ้อมไปครับ
ไปค่ะ